เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม
แต้ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาออกหมายล่าปลาไหลอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสภาพหมายของเรานะครับผม วันนี้มาต้มทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ หมายนี้เราจะใส่แค่สองลูกครับผม อยู่บนรถอีกห้าลูกครับ ไปเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับผม ไปลุยด้วยกันครับ
ไปลุย
หมายก็เป็นแอ่งน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับผม มันต้องมีตัวมั้งครับ แล้วเราไปใส่กันต่อเลยครับ ตรงนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยครับสองหลัง เราพามาตรงนี้อีกหนึ่งหมายนะครับผม ตรงนี้เราจะใส่สองลูกนะครับ แล้วเรามาใส่กันเลยครับ เหยื่อปลานิลต้มเหมือนเดิมนะครับผม เราขุดดินนิดนึงครับ ให้เสมองาเรานะครับผม ตอนนี้เราก็ดักตุ้มเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนเช้านะครับ ไปครับผมกลับบ้านครับ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เราพามาเก็บตุ้มปลาไหลนะครับผม มาลุ้นด้วยกันนะครับ จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ไปดูหลังแรกกันเลยครับผม หลังนี้รู้สึกจะดันงาขึ้นนิดนึงนะครับ ดันที่ใส่เหยื่อครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ มีแต้มหรือเปล่า เรียบร้อยครับ
อืม
หนึ่งแต้มครับผม
แต้ม
สวยๆครับ แต้มที่หนึ่งมาแล้ว มาเดี๋ยวเราปลดใส่ถุงรีกันครับ มาชมหลังนี้นะครับ หลังนี้ตุ้มของเราล้มนะครับผม จะโดนหรือเปล่าครับ เรามัดไว้อย่างดีนะครับ ตุ้มล้มครับ หมูไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่แมงตับเต่าตรงนั้นเลยครับผม
<laughs> มันไม่ล้มได้แล้ว
พลาดครับหลังนี้ มาลุ้นตรงนี้อีกสองหลังนะครับผม จะโดนหรือเปล่าครับ เบามากเลยครับ ไม่ไม่มีเลยครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับผม ไม่มีปลาไหลเลยครับผม หมายอย่างสวยครับแต่ไม่มีปลาไหล มาลุ้นด้วยกันหลังสุดท้ายนะครับ จะโดนหรือเปล่าครับผม หลังสุดท้าย หนักตุ้ม ไม่มีอะไรเลยครับ แห้วครับผม
สรุปผลงานตอนเช้านะครับผม ได้หนึ่งแต้มนะครับ สายสวยๆอยู่ครับผม วันนี้ไม่หมานเท่าไหร่นะครับ หากินก็มีได้มากไม่ได้มากนะครับผม หากินแบบง่ายๆอย่างพวกเรานะครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับผม คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ